กับสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของดำเมืองชนเนาะ คลิปนี้บ่ดำเฮาก็สำเร็จภารกิจห้องน้ำเนาะพี่น้องแล้วก็สิมาต่อที่ สิเข้าบ้านประตูเนาะ บ้านประตูที่ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นซื้อให้ ก็มีอยู่ สี่บ้านเนาะ คือบ้านน้อยนี่สองแล้วก็ บ้านใหญ่นี่ บ้านใหญ่ก็สองเนาะนี่ แล้วก็ตัวนี้ยังอยู่นี่เนาะ บ่ทันได้เอาออกมา คือเราจะมาติดตั้งตัวนี้ก่อนเนาะเบิ่งไปคำถามมันแหละมาติดตั้งมันซ้ำเลยเนาะ สิเอาตัวนี้มาติดตั้ง
เก่า
ฮะ
เก่า ไปซ้าย
อันนี้ตัวเก่าเนาะพี่น้องตัวเก่าที่บ่ดำใส่แต่ก่อนเนาะ ม้างออกแล้วเนาะแต่สิใส่ตัวใหม่นี่ เป็นตัวเก่าอันนี้ คือตอกใหม่เอาธรรมดาเนาะใส่แป้น <laughs> แป้นกับแป้นกุมผ้าที่เฮาเฮ็ดห่านนี่แหละเนาะ เฮาเฮ็ดอันนี้แล้วก็ แล้วเฮามาตอกเฮ็ดประตูช่วงนั้นเนาะมัน งบประมาณบ่พอเนาะพี่น้อง แล้วก็พอมามื้อนี้มีเพิ่นช่วยแล้วก็ สิมาติดตั้งเนาะจั่งใดก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ ไปติดตั้งกันเลยเนาะบัด ครับ เดี๋ยวไปติดตั้งเนาะพี่น้อง
จำ
แต่ว่าหนักเลย
นับบ่ ดี
อย่าลูกอย่า
เอานอนลง
ดี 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 ดีจบมา ดี
เอาอย่างนี้พอเด้อยังด้วย
ดีจบมา
จับเด้อ ก็ตัว มันจะกบเนาะพี่น้องแคบ พอดี
บ่ยามันดีบ่ค่อยไป
นี่เนาะพี่น้องเจ็บครับ มีหลองจะหน่อยอันนี้คือมุมมาแต่เขาเจ้าเนาะบ่ได้กบเลยวางนี้ <laughs> กบแต่เขตดมเนาะ เขตกบจะเจ็บประมาณนี้ พื้นก็จะประมาณนี้เนาะ นี่พี่น้อง
เอาแบบนี้ได้เฮ้ยดีกว่าอันนั้นมาหลอก
ก็ซื้อแบบนั้นแล้วมาใส่
อันนี้มันบ่ดี
นี่เนาะพี่น้องมุม
ไม่ใช่ก็คือสิบ่หวังปานใดมันนี่คือสิไข่แน่ สารคลิป
ประตูบ่ดีเนาะพี่น้องแต่เก่าโอเคเดี๋ยวจะใส่บ้านพับเนาะวันนี้
เอาแพ้
มันขาดเดียว มันขาด
จะเป็นน้ำแน่ ซื้อมาใหม่บ่
นี่
ใส่ของแม่ยายอยู่ใส่
จะได้ลองอย่าง
ไปใหญ่แล้วเป็นได้หรอก
สุกของในยอกขึ้น
แบบนี้เนาะ ใส่เบื้องกลางบ่ก็ใส่
ยอกขึ้นอีก เออ
ตอนนี้ก็ใส่ไล่ก้อนเนาะพี่น้อง นี่ได้ประตูงามแล้ววันนี้ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้าบ้านหน่อยแล้วเนาะ บ้านใหญ่ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ เข้าบ้านหน่อยแล้ว ตากบแล้ว
ออกวันบ่อยดำ
ครับ
ไปก่อนนะได้ค่ะ เออเลยแค่ ซิ่งไปก่อนได้เอาเงินไปใส่น้ำมันนะเลย
เราขี่รถจักรบ่
เออไปขี่รถ
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้พอนิสากำลังใส่อยู่วางใส่กระแจเนาะ ห้าก็แล้ว บ้านปงเอี่ยมกับบ้านใหญ่นี่เนาะพี่น้องยังแต่ บ้านเต้น วันนี้ก็สิบ่ได้ <laughs> พ้นสิบ่ได้พระจะได้สันแต่เก่า ยามพ้นผ้าและอุกใจแล้วเนาะพี่น้อง ต้องได้เอาแพย่าง คางเบิ่งนั่นปองเอี่ยมนะอันนี้ก็คือสิบ่ได้ขังแล้ว ยามพ้นตกกลางคืนแล้วก็ซึมเขาตามเนาะของเอาไม้อัดเตะอัดเมียน ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อ ที่ซื้อบ้านใหม่ให้นิสาแล้วก็แม่ <laughs> แล้วก็ครอบครัว
ใส่ลูก <laughs> เพิ่นบอกว่า
ไปมาเลย
เบิ่ง <laughs> อีโดยกำลังรีวิวเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็สำเร็จ
ขอบใจแล้วแม่ลูก
นี่ก็สวัสดีขอบใจพ่อใหญ่ไว้
ขอบคุณแล้วแม่ลูกขอบคุณ
ได้ ได้ ฝากกระทูให้ เออ
ขอดูคอยเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
<laughs>
ให้ ไม่ให้
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ใส่อะไรก่อน นี่เนาะ ทั้งครูทั้งครูลมส่วนตัวล็อกกระแจก็จะใส่ตัวนี้เนาะเป็นบ่วงพี่น้องแบบเดียวกับเหลาเนาะอย่าบอกดูลูกเบิ่งเบิ่งพอสิอัน อย่าบอก นี่เนาะ จะใส่แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นประตูใหญ่เนาะ คือแล้วแต่3บ้านเนาะมันนี้ยังบ้านหนึ่งพี่เนาะ ยังบ้านหนึ่งอยู่นี่เนาะบ่ทันได้ใส่ ยังนอนอยู่เลยเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะมื้อนี้ก็อีกอย่างก็เมื่อยๆแน่เนาะ <laughs> เพลียๆนี่มันหลายมื้อเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นใส่ต่อเนาะ คือตัวนี้เนาะอันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ้านปองเอี่ยมเนาะ นี่ตัวนี้เป็นบ้านปองเอี่ยมเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็แล้วแล้วไรก่อนซองเนาะ ยวงซอง นี่ หน้าตาปกติเนาะ นี่ ฝืดๆจักหน่อยเนาะ ยังใหม่เพื่อเหี่ยว แล้วก็ออกเบิ่งทางนอก นี่พี่น้องจะประมาณนี้เนาะ ติดเรียบร้อยบัดนี้ สะดวกสบายก่อนเก่าเนาะ เป็นบ้านหกตาเนาะพี่น้อง คือบ้านเป็นแผ่นเดียวมันจะแพงกว่าเนาะ คือตัวนี้มีแต่ 80,000 เนาะ เพิ่นลดให้ 75,000 สองบานก็พอดี 140,000 นี่เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้ ไขบ่ได้ <laughs> ไขบ่ได้เนาะ ดึงทางนอกบ่ได้ บ่มียวง โอเคพี่น้อง พอดีมีพี่น้องฝั่งไทยเนาะ เพิ่นเคยฝากโซลาร์เซลล์มาให้เนาะ และพอดีทางเอื้อยเพิ่นให้เอามาใส่ดอกหนึ่งเนาะ อยู่หน้าฮ้าน และเพิ่นให้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ เวลากลางคืนว่ามันแจ้งส่ำใดเนาะ ว่าสิมาถ่ายด้นแล้ว แต่ว่า มื้อใดก็มืดมืดมืดคู่มื้อเนาะ พอดีเมื่อยๆแหน่ แล้วก็มื้อนี้เนาะ สิมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนี่เนาะ นี่คือบอนโซลาร์เซลล์อยู่เนาะ มันก็ดอกเดียวก็ส่ำดอกเดียวแหล้วเนาะ <laughs> ก็หุงอยู่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็บ่ปานใดเนาะ เพราะว่ามันดอกเดียว นี่เดี๋ยวจะปิ้นให้เบิ่งกับฮ้านเนาะ นี่จะประมาณนี้เนาะ หุงก็ส่ำแสงโซลาร์แหล้วเนาะ เพราะว่าแดดมันก็บ่ปานใดเนาะช่วงนี้ สงสัยพลังงานบ่อยากเต็มปานใด นี่เนาะ ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อบัดนี้ <laughs> ก็ขอโทษเนาะที่มาถ่ายช้าเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อที่ช่วยเหลือมากันเนาะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะ ที่เคยช่วยบ่าวดำที่ผ่านมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีทุกๆท่านเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมหวังตลอดไปเด้อ นี่ประตูก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้บ่าวดำขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง